สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้จะขอนำทุกท่านมารับฟัง เกี่ยวกับฮวงจุ้ยของห้องครัว ของ5อย่างนี้หากวางในครัว วางถูกที่มีแต่ดีมีแต่รวย มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ห้องครัวเป็นสถานที่ที่สำคัญของทุกคนในบ้านค่ะ เพราะเป็นห้องสำหรับการประกอบอาหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มีความสำคัญยิ่ง ครัวจึงเป็นสถานที่ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุข และความอิ่มหนำสำราญของทุกคนภายในบ้าน นับตั้งแต่โบราณกาลจึงมีศาสตร์ฮวงจุ้ยว่าด้วยเรื่องของห้องครัวมาให้ทุกท่านได้รับฟังในการจัดฮวงจุ้ยห้องครัว ทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลดีและเกิดความอุดมสมบูรณ์แก่ครอบครัว ขอแนะนำการจัดห้องครัวให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งรับประกันว่าทุกวิธีสามารถทำได้ง่ายๆได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากมายอย่างแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่ 1. ข้าวสาร ข้าวสารช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ คนโบราณมักสอนลูกสอนหลานให้มีข้าวสารเต็มถังตลอดเวลาอย่าให้ขาดค่ะ เพราะเชื่อกันว่าการมีข้าวสารไว้เต็มถังตลอดนั้น ก็จะทำให้คนในบ้านไม่อดไม่อยาก มีกินมีใช้ตลอด เหมือนกับข้าวสารที่มีอยู่เต็มถัง รวมถึงเรื่องการงานการเงิน ทำอะไรก็จะราบรื่นไม่ติดขัดค่ะ 2. ไข่ไก่ ไข่ไก่นั้นเปรียบเสมือนทองคำค่ะ คนโบราณเปรียบไข่ไก่กับทองคำอันล้ำค่า ดังนั้นควรวางไข่จำนวน8ฟองไว้ในตะกร้าที่สวยงาม เอาไปวางไว้ในห้องครัว เหมือนการมีทองคำไว้ในบ้านค่ะ ส่วนเลข8นั้นก็คือเลขทางด้านการเงินโดยเฉพาะ จะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา วิธีนี้เป็นการเสริมด้านการเงินเป็นอย่างดี 3. มีต้นไม้ไล่สารพิษในห้องครัว การดับกลิ่นระบายกลิ่นอับอันไม่พึงประสงค์ในห้องครัว นอกจากการติดพัดลมระบายอากาศ หรือการเปิดหน้าต่างระบายลมแล้ว บางทีกลิ่นอับ หรือกลิ่นเหม็นต่างๆ อาจยังคงเหลืออยู่ค่ะ และการใช้น้ำยาดับกลิ่น ก็อาจจะมีสารอันตรายตกค้างอยู่ ในจานช้อน หรือภาชนะที่เราต้องการใช้ในการประกอบอาหารค่ะ ทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกาย ดังนั้นขอแนะนำให้มีต้นไม้ดับกลิ่น หรือต้นไม้ที่สามารถไล่สารพิษในห้องครัวได้นำมาวางได้เลยค่ะ 4. จานชามจะช่วยเสริมทรัพย์ จานชามเป็นของใช้ที่จำเป็นต้องมีติดไว้อยู่ในบ้านอยู่แล้วค่ะ และตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่โบราณเชื่อว่า จานชามนั้นเป็นตัวแทนของรากฐานที่มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์ มีพลังช่วยในเรื่องของด้านการเงิน ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี มีความมั่งคั่งร่ำรวย รวมถึงเสริมหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้าอีกด้วย ดังจะเห็นได้ว่าตามภัตตาคารหรือร้านอาหารที่ใหญ่ จะใช้จานชามที่มีทรงกลม และมีสีขาวสะอาดก็จะยิ่งดีค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญค่ะ ในเรื่องของเตาไฟ เตาผิงไฟช่วยในเรื่องของโชคลาภค่ะ ตำแหน่งที่ดีในการตั้งเตาไฟ เตาแก๊ส คือการตั้งติดกับผนังหรือกำแพงทึบ วางไว้ให้ชิดกับผนังหรือกำแพงจะดีที่สุดค่ะ เมื่อวางถูกตำแหน่งจะทำให้เราได้รับพลังงานในด้านของโชคลาภ ในด้านการเงินที่สูงขึ้น แต่ถ้าหากวางเตาไฟ เตาแก๊สไว้กลางห้องครัว จะทำให้ในบ้านหลังนั้นมีปัญหาด้านการเงิน ดังนั้นจึงไม่ควรปล่อยเอาไว้กลางห้องครัวหรือกลางบ้านค่ะ ไม่อยากตกต่ำ อับจน ห้ามมีในครัวเด็ดขาด ท่านผู้ฟังคะ คนโบราณโบราณถือกันว่า ห้องครัวเป็นผู้รักษาจิตวิญญาณของคนในบ้าน ดังนั้นในหลายพื้นที่จึงนิยมติดภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เพื่อขอให้ช่วยดูแลความเป็นอยู่ของคนในบ้านค่ะ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องครัวสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพ และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคนในบ้านค่ะ ดังนั้นการจัดฮวงจุ้ยห้องครัวให้ถูกต้องจึงมีชัยไปกว่าครึ่ง การวางฮวงจุ้ยห้องครัวเป็นตำแหน่งที่ต้องจัดแต่งอย่างระมัดระวัง และมีกฎเกณฑ์ข้อห้ามมากมาย หากไล่ดูกันแล้วอาจมีเป็นร้อยกฎ แต่เนื่องด้วยครัวในสมัยก่อนไม่ได้มีลักษณะเหมือนเช่นทุกวันนี้ค่ะ คือครัวในสมัยก่อนใช้เตาไฟที่มีความร้อนแผ่ออกมามาก จึงมีเรื่องการวางตำแหน่งของห้องครัวที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้กระทบกับส่วนอื่นของบ้าน แต่ทุกวันนี้ห้องครัวจะใช้เป็นแก๊ส ปิดมิดชิด ทำให้กฎบางข้อที่เคยใช้มาในอดีต อาจถูกยกเว้นได้บ้างค่ะ แต่อย่างไรก็ดี ก็ยังมีกฎบางข้อที่ยังทันสมัย และควรยึดถือปฏิบัติตาม เราคัดมาเหลือ 10 ข้อที่ถือเป็นกฎเกณฑ์ที่ยังนิยมใช้กันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และไม่ตกยุคตกสมัยแต่อย่างใด มาติดตามเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง กฎข้อที่ 1 ไม่ตั้งห้องครัวตรงข้ามกับห้องน้ำหรือห้องนอน ตามหลักแล้วเราถือว่าห้องครัวเป็นธาตุไฟ และมีพลังหยางอย่างรุนแรง การตั้งห้องน้ำที่เป็นธาตุน้ำ และห้องนอนที่ต้องการพลังหยินเพื่อพักผ่อน เป็นการทำให้พลังงานขัดแย้งกัน จนอาจเกิดความวุ่นวายได้ ในอีกทางหนึ่งเราขออธิบายว่า ห้องน้ำมีเชื้อโรคมากมาย จึงไม่ควรอยู่ใกล้ห้องที่เราทำกับข้าวหรือทำอาหาร และการที่ห้องนอนอยู่ใกล้กับห้องครัว ก็อาจถูกกลิ่นและควันรบกวนเวลานอนได้ค่ะ กฎข้อที่ 2 ควรมีกำแพงพิงหลังเตา และไม่ควรเป็นหน้าต่าง เตาไฟที่มีความร้อนควรมีกำแพงอยู่ด้านหลังค่ะ เพื่อป้องกันความร้อนแผ่กระจายออกไปหลายทาง รวมถึงการที่เราไม่ให้หลังเตาไฟมีหน้าต่าง เพราะลมจากภายนอกอาจรบกวนไฟได้ นอกจากนั้นเราถือว่าเตาไฟเป็นประธานของห้องครัว เปรียบเสมือนกับเตียงนอนในห้องนอน หลักการคือเราต้องการความมั่นคงของประธานห้องค่ะ กฎข้อที่ 3 อย่าปล่อยให้ห้องครัวสกปรก ความสกปรกถือเป็นพลังงานไม่ดี ทั้งนี้รวมถึงกลิ่นด้วย การปล่อยให้ห้องครัวสกปรกจะทำให้เกิดเชื้อโรคแบคทีเรียที่อาจทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย เพราะเราต้องปรุงอาหารในครัวมาเพื่อรับประทานค่ะ ข้อ 4 อย่าตั้งห้องครัวอยู่บริเวณกลางบ้าน จุดกึ่งกลางบ้านคือจุดที่จะรวบรวมพลังทั้งหมด จุดกลางบ้านในอุดมคติคือโถงใหญ่ การที่เรานำห้องครัวไปวางไว้ตรงกลาง คือการเผาทำลายหัวใจของบ้าน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพ และคนในครอบครัวจะไม่สามัคคีกันค่ะ กฎข้อที่ 5 อย่าให้ห้องครัวอยู่โซนหน้าบ้าน ห้องครัวคือที่ผลิตทรัพย์สินของบ้าน เราคงไม่อยากเปิดทรัพย์สินของเราให้ใครเห็นง่ายๆค่ะ ควรต้องเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิด นั่นคือการนำห้องครัวไปอยู่หลังบ้านนั่นเองค่ะ อีกในหนึ่งจะสะดวกต่อการทำระบบระบายอากาศ และง่ายต่อการทำความสะอาด เพราะห้องครัวจะต้องมีของเสียทิ้งมากมายนั่นเองค่ะ กฎข้อที่ 6 อย่าตั้งห้องครัวให้อยู่ในทิศเหนือ ทิศเหนือถือเป็นทิศของธาตุน้ำ สังเกตได้จากประเทศที่อยู่ทางเหนือ จะมีภูมิอากาศหนาวเย็นกว่าทางทิศใต้ การนำห้องครัวไปอยู่ทางทิศเหนือของตัวบ้านนั้น ก็เท่ากับเป็นการเรานำธาตุไฟไปประทะกับธาตุน้ำโดยตรง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในครอบครัว และอาจจะกระทบถึงเรื่องการงานได้ค่ะ กฎข้อที่ 7 ไม่ติดกระจกในห้องครัว ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องมีกระจกในห้องครัว กระจกเป็นเครื่องมือทางฮวงจุ้ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ เนื่องจากกระจกสามารถสะท้อนพลังงานทั้งดีและไม่ดีได้ สามารถทำให้พลังงานที่ดีหรือไม่ดีทวีคูณได้ สำหรับห้องครัวที่เราถือเป็นห้องพิเศษที่มีพลังของธาตุไฟสูงอยู่แล้ว จึงไม่ควรนำกระจกไปขยายพลังความร้อนเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ กฎข้อที่ 8 เตาห้ามประจันหน้ากับประตูครัว เมื่อเปิดประตูห้องครัวแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของห้องนั้นๆ หรือเราจะเรียกว่าเป็นประธานของห้อง โดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะวางสิ่งของดีๆมีมงคล ซึ่งไม่ใช่เตาไฟอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเราถือว่าเตาไฟจะเผาผลาญทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ไม่ตั้งห้องครัวอยู่ใต้ห้องนอนและห้องน้ำ ข้อแรก การตั้งห้องนอนให้อยู่เหนือห้องครัว เป็นสิ่งที่ผิดปกติอยู่แล้ว ในแง่ของสถาปัตย์ เพราะห้องครัวต้องการเดินท่อระบายควัน การที่ห้องนอนอยู่เหนือห้องครัว จึงอาจถูกรบกวนจากควันไฟได้ ตามหลักการแล้วเปรียบได้กับการนอนอยู่บนเตาไฟ หรือถ้าเป็นห้องน้ำยิ่งมีปัญหามากขึ้น เพราะการนำน้ำทับอยู่บนเตาไฟไม่ต่างอะไรกับเอาน้ำเทใส่กระทะร้อนๆ จนอาจเกิดระเบิดขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความขัดแย้งของพลังธาตุที่เกิดขึ้นค่ะ กฎข้อที่ 10 อย่าตั้งห้องครัวประจันหน้ากับประตูใหญ่ ตามที่กล่าวไว้ข้างต้น เตาไฟสามารถเผาได้ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีค่ะ การนำห้องครัวไปเผชิญหน้ากับประตูใหญ่ ก็เท่ากับการที่เราต้อนรับพลังชี่ที่กำลังไหลเวียนเข้ามาในตัวบ้าน โดยปกติหลังจากเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้ว เราจะคาดหวังให้มีโถงกว้าง เพื่อไว้กักเก็บพลังชี่ก่อนเดินทางไหลเข้าสู่ห้องต่างๆของตัวบ้านต่อไป และนี่ก็คือกฎทั้ง 10 ข้อที่ยังคงสามารถนำมาปรับใช้อยู่ในยุคปัจจุบันได้ค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของกฎเกณฑ์อื่นๆ นอกเหนือจากนี้อีกมากมาย เช่น ห้ามวางเตาตรงข้ามกับอ่างน้ำหรือตู้เย็น บางก็ว่าให้พิจารณาเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนเตาไฟด้วย หรือบางทีก็อาจเป็นเรื่องการทาสีต่างๆ กฎเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้ผิดหรือถูกค่ะ หากปฏิบัติได้โดยไม่ลำบากเกินไป ก็อาจจะปรับเพื่อความสบายใจได้ แต่ถ้าหากว่าการปรับจะทำให้ลำบากเดือดร้อน ก็ขอแนะนำว่าให้สบายใจได้ เพราะผลที่เกิดขึ้นจากกฎเล็กน้อยเหล่านี้ แทบจะไม่มีผลต่อชีวิตเลยค่ะ ลำดับต่อไปมารับฟังการวางเตาไฟ 5 ข้อห้ามฮวงจุ้ยตำแหน่งเตาไฟในห้องครัว พร้อมวิธีแก้ค่ะ ข้อห้ามข้อที่ 1 ห้ามวางเตาไฟใกล้น้ำ หากวางเตาไฟใกล้กับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างจาน ก๊อกน้ำ อ่างน้ำ หรืออยู่ในแนวเดียวกันกับถังเก็บน้ำ จะเป็นการรวมเอาสองธาตุก็คือธาตุไฟและธาตุน้ำที่ขัดแย้งกันมาประทะกัน มีผลทำให้สมาชิกภายในบ้านขี้หงุดหงิดง่าย และมักเกิดการโต้แย้งกันเสมอ และแม้ก๊อกน้ำจะอยู่ใกล้กับเตา แต่หากหันหัวก๊อกตรงกับเตา ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งประทะกัน ธาตุไฟจะถูกบั่นทอนโดยน้ำ ส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้าน ทำให้มีปัญหาเรื่องการย่อยดูดซึม วิธีปรับฮวงจุ้ย กรณีมีเนื้อที่จำกัด จนไม่สามารถวางเตาไฟและอ่างล้างจานให้ตรงตามฮวงจุ้ยได้ วิธีแก้ฮวงจุ้ยคือให้นำธาตุที่อยู่ระหว่างกลางธาตุไฟและธาตุน้ำมาคั่นไว้ค่ะ ซึ่งธาตุตรงกลางก็ได้แก่ธาตุไม้ เพราะฉะนั้นการนำแจกันใส่ต้นไม้มาจัดวางคั่นกลาง ระหว่างพื้นที่สองส่วนนี้จะช่วยปรับสมดุลและลดพลังพิฆาตระหว่างสองธาตุนี้ได้ดีค่ะ กฎข้อที่ 2 ห้ามวางเตาไฟตรงกับประตูห้องน้ำ ศาสตร์ทางฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าจะส่งผลให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสูญเสียทรัพย์ ถูกลักทรัพย์ เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ วิธีปรับฮวงจุ้ย หากห้องครัวอยู่ใกล้กับห้องน้ำหรือประตูทั้งสองห้องหันหน้าชนกัน สามารถแก้ไขได้โดยปิดประตูห้องน้ำไว้ เพื่อช่วยไม่ให้พลังงานที่ดีไหลออก หมั่นรักษาความสะอาดของห้องน้ำเพื่อให้เป็นแหล่งพลังงานดี และทาสีของผนังทั้งสองให้แตกต่างกัน เพื่อเป็นการแบ่งแยกพื้นที่ของแต่ละส่วนให้ชัดเจนค่ะ กฎข้อที่ 3 ห้ามวางเตาไฟบริเวณใต้ขื่อใต้คานบ้าน ไม่ว่าบนเพดานจะมีคานตรงหรือคานขวางก็ตาม เพราะในตัวคานจะมีพลังกดทับและซึมสู่อาหารที่ปรุง ทำให้ความต้านทานของโรคน้อยลง สุขภาพแย่ คนในบ้านจะมีโรคเกี่ยวกับลำคอ วิธีปรับฮวงจุ้ย หากย้ายสลับตำแหน่งเตาไฟได้จะเป็นเรื่องดี แต่หากย้ายไม่ได้ให้หาเครื่องดูดควันที่เป็นโลหะมาติดไว้ เพื่อเป็นการกั้นพลังงาน และควรทำความสะอาดเครื่องดูดควันอยู่เสมอค่ะ ข้อห้ามข้อที่ 4 ห้ามวางเตาไฟลอยๆ โดยไม่มีอะไรกั้น เตาไฟต้องตั้งพิงกำแพง และด้านหลังเป็นผนังทึบ เตาไฟที่วางลอยๆ ไม่มีอะไรกั้น ไม่มีกำแพงกั้น เท่ากับขาดพลัง ขาดโชค ขาดความมั่นคง หรือเสถียรภาพทางการเงินไม่มี และอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น จะทำให้เปลืองเชื้อเพลิงในการทำอาหาร วิธีปรับแก้ฮวงจุ้ย หากไม่สามารถจัดวางตำแหน่งเตาไฟให้ด้านหลังติดกับผนังได้ ก็ควรหาฉากอลูมิเนียมมากั้นให้เป็นสัดส่วน นอกจากจะเป็นการแก้ฮวงจุ้ยที่ง่ายและสะดวกแล้ว ยังเป็นการป้องกันน้ำมันกระเด็น และเป็นการช่วยกันลมขณะประกอบอาหารให้ประหยัดพลังงานในตัวด้วยค่ะ และข้อห้ามข้อที่ 5 ห้ามวางเตาไฟประจันหน้ากับประตูครัว ประตูในที่นี้หมายถึงประตูเชื่อมต่อห้องครัวโดยตรง อาจเป็นประตูห้องครัว หรือประตูหลังบ้านที่เชื่อมต่อกับห้องครัว แต่ไม่รวมกับประตูอื่นๆ ที่ไม่ได้รับผลกระทบ ในศาสตร์ของฮวงจุ้ย เมื่อเปิดประตูห้องแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของห้องนั้นๆ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นประธานห้อง โดยส่วนใหญ่แล้วมักวางของดีๆมีมงคล ซึ่งไม่ใช่เตาไฟอย่างแน่นอน วิธีการปรับแก้ฮวงจุ้ย คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือควรย้ายให้เยื้องกลับประตู หรือวางหลบมุมสักหน่อยย่อมจะดีกว่าค่ะ แต่หากไม่สามารถย้ายตำแหน่งเตาไฟได้ จริงๆก็อาจต้องทำแนวกั้นขึ้นมา โดยให้มีระดับความสูงเหนือเคาน์เตอร์ค่ะ คือจากพื้นถึงแนวกั้นประมาณ 100 ถึง 110 เซนติเมตรค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ